ขอหนึ่งเรื่องที่ภูมิใจในตัวเองมากที่สุด
ปีนี้ภูมิใจเรื่องสุขภาพมากครับตรวจสุขภาพประจำปีผลดีมากคอเลสเตอรอลลดลงจากที่สูงมาตลอด 6 ปี เพราะว่าออกกำลังกายแล้วก็กินอาหารดีขึ้นครับ
ก็น่าจะเป็นเรื่องการที่เข้ากับคนอื่นได้ง่ายนะครับพยายามจะไม่มีปัญหากับใครอะไรเงี้ยหรือแบบจะช่วย support ทุกคนถ้าเกิดมีปัญหาอะไรเงี้ย
เอาช่วงนี้แล้วกัน เพิ่งส่งคลิปออดิชั่นประกวดร้องเพลงของที่ออฟฟิศนี่แหละ แล้วก็เข้ารอบค่ะ
ก็อยู่เหมียวจดก็น่าจะเป็น feature หนึ่งของเหมียวจดโชว์ให้ดูอย่างเนี้ยครับมันก็จะเป็นแมวแล้วก็เก็บแซลมอนกับข้าวได้ จดรายรับรายจ่าย1วันมันก็จะได้ข้าวกับแซลมอนมา ก็ดูได้ว่าเราเก็บมานานเท่าไหร่ยาวเท่าไหร่แล้วครับก็สนุกดีครับภูมิใจที่ได้ทำ
เคยพยายามซ้อมวิ่งฮาล์ฟมาราธอนนะครับได้ 21 โล แล้วก็ได้ลงแข่งขันจริง แล้วก็สามารถเข้าทันเวลา cut off ได้เป็นช่วงเวลาที่ภูมิใจที่สุดเลยครับ
หนึ่งเรื่องที่ภูมิใจมากที่สุดคือเราเป็นคนที่ยอมรับผิดได้อย่างง่ายๆค่ะ แต่ก่อนเนี่ยเป็นคนที่ไม่ได้ยอมรับผิดง่ายขนาดนั้นเราตั้งแต่เราสามารถทำมันได้ก็รู้สึกว่ามันทำให้เราเติบโตได้เรื่อยๆค่ะ
จริง ๆ มันเรื่องเล็กมากเลย คือสมมติเวลาจะไปไหนเราเปิด Google Map แล้วมันบอกเวลามา แล้วเราสามารถขับได้เร็วกว่า เวลาที่ Google Map บอกมาตอนแรกภูมิใจมาก เรารู้สึกว่าเราชนะมัน
ผมภูมิใจมากเลยครับเดี๋ยวนี้จ่ายบิลทุกบิลตรงเวลามากเลยครับเพราะว่าใช้ Make ทุกเดือนเลย
ไม่ว่าจะเรื่องเล็กหรือเรื่องใหญ่ทุกความภูมิใจก็มีคุณค่าเสมอ แล้วเพื่อนๆล่ะคะ เรื่องไหนที่ทำให้ภูมิใจในตัวเองมากที่สุด คอมเมนต์มาบอกหน่อยนะ